กลายเป็นประเด็นเดือดถึงขั้นสุดสำหรับดราม่าครอบครัวเชื่อมจิตนะครับภายหลังทนายอนันตชัยไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวจี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยระบุว่าลัทธิเชื่อมจิตสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทำอะไรอยู่ผมขอถามนายอินทพรชันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณแปดขวบอ้างตนเองเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าส่งมาเกิดเป็นอนาคามีเป็นพญานาคลงมาเกิดใช้ฤทธิ์สอนธรรมสอนธรรมะด้วยวิชาเชื่อมจิตซึ่งไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกของศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเป็นสัจธรรมปฏิรูปถือเป็นลัทธิเชื่อมจิตเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่ที่จะออกมาดำเนินการกับเด็กคนดังกล่าวที่สอนธรรมที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเอาไว้ซึ่งบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกช่วยตอบคำถามหน่อยครับอย่างเงียบทำงานหน่อยให้เวลาสามวันที่ถามเพราะหากไม่ใช่หน้าที่มูลนิธิกองทัพธรรมจะจัดการเองจนต่อมานะครับทางด้านของนางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการให้พศและพมลงไปตรวจสอบโดยด่วนเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากทั้งนี้ต้องตรวจสอบกับผู้ปกครองด้วยว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือไม่เพราะลำพังเด็กที่มีอายุยังน้อยน่าจะยังไม่มีการนึกคิดไต่ตองอะไรได้มากรวมถึงตรวจสอบว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเพื่อหวังหาประโยชน์จากน้องไนท์หรือไม่จนล่าสุดครับนายอินทพรชันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติออกมาระบุแล้วนะครับว่าทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอขอบคุณทนายอนันตชัยหากท่านมีอะไรแนะนำในการดำเนินการในเรื่องนี้ถือว่าท่านมีส่วนร่วมในฐานะมูลนิธิกองทัพธรรมโดยในส่วนของทางราชการนั้นตนได้ดำเนินการตามคำสั่งของนางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยสั่งการให้พสจประสานงานกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับพมจและเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานร่วมกันโดยตนจะลงพื้นที่ในการตรวจสอบในอีกไม่กี่วันเนื่องจากมีผู้คนที่เข้าไปอยู่เชื่อมจิตเป็นจำนวนมากส่งผลกระทบต่อหลักธรรมและรับคำสอนที่อาจผิดเพี้ยนไปโดยเรื่องนี้สำนักพุทธทำมาตั้งแต่ต้นแล้วเนื่องจากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนทางเราปรึกษากับฝ่ายกฎหมายว่าหากเป็นเด็กที่ไม่ใช่พระภิกษุสามเณรจะสามารถเข้าไปดำเนินการกับเด็กและผู้ปกครองได้หรือไม่โดยในข้อกฎหมายนั้นเราไปไม่ถึงเรื่องของการลบหลู่ศาสนสถานศาสนวัตถุตลอดจนการก่อความวุ่นวายในที่ประชุมรวมถึงการแต่งกายเลียนแบบสงฆ์นั้นองค์ประกอบยังไปไม่ถึงเพราะไม่มีผู้เสียหายที่ซื้อคอร์สแล้วมาร้องทุกข์กล่าวโทษเราหาอยู่แต่ก็ยังไม่มีใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษแต่อย่างใดฉะนั้นต้องใช้อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการซึ่งคาดว่าจะมีช่องทางในการดำเนินคดีทางกฎหมายได้ทั้งนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวสำนักพุทธได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องของพระสงฆ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องสองครั้งโดยครั้งแรกที่มีภาพพระสงฆ์ปรากฏในโรงแรมที่มีการเชื่อมจิตซึ่งจากการตรวจสอบพระสงฆ์รูปดังกล่าวได้แจ้งว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแต่รับนิมนต์ไปรับสังฆทานเพียงเท่านั้นส่วนพระสงฆ์อีกรูปที่ปรากฏคลิปไปกราบน้องนั้นเราได้มีการแจ้งไปที่พระผู้ปกครองเพื่อดำเนินการซึ่งพระสงฆ์รูปดังกล่าวยอมรับว่าใช่ท่าน ทางพระผู้ปกครองจึงให้ท่านออกจากวัดไปจำพรรษาที่อื่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามกันต่อนะครับเพราะดูแล้วคราวนี้สาวกเชื่อมจิตสั่นคลอนกว่าทุกครั้งแน่นอน ซึ่งไม่แน่นะครับ หากมีใครที่ซื้อคอร์สแล้วเสียหาย แล้วก็เข้ามาร้องทุกข์แล้วก็ได้เห็นคนคอตกเป็นแน่คุณผู้ชม